อะไรตั้งเลย
ลูกออกมาหา
อุ้ยลูกพ่อ ลูกพ่อ ลูกพ่อ เบาๆนะ ไปดูลูกไปดูลูก เบาๆนะพี่ปั้นเบาๆนะลูกนะโอ้ยกูงงกูเสียวผู้ใดดีวะโอ้ยลูกกูตัวนี้โอ้ยเอาลูกคนใดดีวะโอ้โอ้โอ้เบาๆพี่ปั้นเบาๆลูกเบาๆเบาๆโอ้ยโอ้อันนี้ปล่อยให้ลูก เอาปล่อยออกมาให้นะ ทุกคนดูนะว่าเขาจะทำยังไงนะดูพี่ปั้นจะทำยังไงกับลูก <laughs> หมดตายแค่แล้วลูกเอ้ยเอ้ยมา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 แม่ช่วยมาแม่ช่วยแม่ช่วยเอ้
ตาเบาๆลูก
ยตกใจอะลูกตกใจไหมโอ้เบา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 
อย่างนั้นน่ะมันจะโดนนะวางไว้เลยอ้าตาชีฟ้าเหรอเนี่ย
แม่เจ็บพี่ปั้น
โอ้โห
เอาพี่ปั้นดมลูกพี่จะดมแม่ ลูกใครครับ ลูกใครครับโอ้ยลูกกูโอ้ยลูกพ่อโอ้ยลูกพ่อเจ้านี่อุ้ยเบาๆข้ามลูก
จาโน มันจะคาบหนีพี่ปั้นไง
มามามา จะข้ามหนีจะข้ามหนีเป็นไงล่ะลองนี่นะ
อุ้ยคนนี้ก็ตาสีฟ้านี่หว่า
เบาๆโดนเท้า โดนเท้าลูกพี่ปั้น
หน้าเหมือนกันเลยเนี่ยคู่เนี้ย
คู่แฝดเหรอลูกตาฟ้าตาน้ำเงินนะ
อืมตาสวยเนี่ย
ตาสีน้ำเงิน ตาสีน้ำเงินค่ะ
ทำหน้าเออทำหน้าเออ
เรามารับแสงกันดีกว่านะคะ เราจะมารับแสงนะคะ
สองตัวนี้เป็น
โอ้ยพี่ปั้นสวบแล้วหันสวบแล้วหันแม่ตีนะพี่ปั้นสวบดีนะโดนมือแม่เนี่ย ถ้าโดนลูกลูกเจ็บนะ
เออ อุ้ยตาสวยนะทุกคนโดนแสงเนี่ยมาดู นี่พอโดนแสงตาเขาจะเห็นชัด ตาออกน้ำเงินฟ้าฟ้าเจ้าเอ๋ยเมียมันเชื่อกู
จ๊ะอีสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
โอ๊ยเป็นยังของชูเนี่ยนี่ใช่ไหมไม่ยังของชูเนี่ยเออเออเอาลูกหนีดีกว่าเอ้ยหนีดีกว่าเอาลูกหนี
อย่าสวับพี่ปั้น
เนี่ยโดดชวบอ่ะ
เป็นยังไง ฮะ
ลูกพ่อว่าลูกพ่อ
ว้าวหลุดหลุดหลุด
พี่ปั้นวางลงนะ
ไม่
ดูดู
คึกมันคึกพอวางลงมันจะชวบมโนจัดการพี่ปั้นเลย เออเออลูกกู ลูกกูเออสโนบอกลูกกูเออลูกเออลูกลูกใครนั่นหลุดข้ามคอหลุดข้ามคอค่ะไปไปเก็บเอาไปเก็บเอาลูกไปเก็บไปจับจับพี่ป้านไว้จับพี่ป้านไว้พี่ป้านมันไม่ใช่ของเล่น มันจะเล่นนะเนี่ยพี่ป้านมันจะเล่นนะมันไม่ได้อะไรนะ
ลิ้นห้อย จะโนห่วง
จ้ะไปไปแม่เอาไปเก็บให้แม่เอาไปเก็บ
เข้าบ้านเลยเข้าบ้าน
อู้สวบมันสวบพอแล้วไปจับพี่ป้านเลย มันสวบ.